ทำอะไรคะ
กำลังดูพระอาทิตย์ตก แต่ประเทศไทยเนาะ มีเสน่ห์นะตัวนี้ผมอยู่ที่เกาะเตียบนะฮะนะดังในโซเชียลตัวนี้เนาะผมก็ลองมาดู สวยอะแล้วก็บรรยากาศดีถ้าเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นนะไม่มีหาด ทำร้านหรือว่าทำ decorate ได้แบบนี้นะเพราะว่ามีกฎหมายด้วยแล้วแหละคนไทยก็ได้แบบค่อนข้างอิสระนะแล้วก็พระอาทิตย์ตกที่ทะเลแบบนี้นะ แล้วก็ได้บรรยากาศแบบเนี้ย ผมว่าอันเนี้ยเข้าใจแล้วว่าทุกคนอยากมาที่นี่นะ
ร้านนี้น่ารักมากอะ
น่ารักมากเลยนะยันดังในคนไทยนะ เดี๋ยวไปถึงฝรั่งนะโห เรื่องใหญ่เลยนะ อาจจะต้องรถติดเดี๋ยวนี้ <laughs> ผมคิดอย่างนั้นเลยนะสวยมากเลยครับกดเปรียบ